สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็นำทุกท่านมาพบกับประกาศเตือนภัยฉบับที่ 2 เรื่องพายุฤดูร้อน ซึ่งประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เมษายน 2563 ฉบับที่ 2 ลงวันที่ 31 มีนาคม 2563 บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 เมษายน 2563 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีจังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี สำหรับภาคตะวันออก มีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด สำหรับในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 4 เมษายน 2563 ภาคเหนือ มีจังหวัดพะเยา น่าน แพร่ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคตะวันออก มีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี ชัยนาท อ่างทอง สิงห์บุรี และพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ส่งผลให้ประเทศไทยมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ทั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวรักษาสุขภาพ ดูแลระวังการสัญจรไปมา ก็ให้ระวังนะครับ สำหรับคลิปนี้ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาที่ลงให้ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าว chon ก็นำมาเสนอประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เมษายนนี้นะครับ ชอบให้กดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่กับประกาศฉบับหน้านะครับ สวัสดีครับ